โอ้ สุดยอด สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะฮะช่วงนี้นะผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะวันนี้ครับเอาเอาใจคนทำงานฮะวันนี้ผมมากับคันนี้เลยครับผมครับ Tiger โฟร์ Win คันนี้นะฮะคันนี้ถ้าเกิดว่าใครสายลุยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้อย่าพลาดครับ เล่มเอกสารครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับไม่ใช่ ดี โฟร์ ดี นะฮะคันนี้ปี สองพันสอง นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวคันนี้ให้ทุกคนได้ชมเลยเอกสารชุดโอนครบนะทุกคนครับอ่า รถช่วงนี้ฮะผมบอกเลยว่ารถหายากครับรถหายากรถมีน้อยมากตอนนี้ฮะหาไม่ได้นะครับก็ได้คันนี้มาคันหนึ่งนะครับนี่แต่ยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะโฟร์วินนะครับ อันนี้ผมขายตามสภาพเลยเล่มชุดโอนครบนะฮะนี่ บางๆอย่างนี้เลยนะฮะบางๆอย่างนี้ฮะรถถ้าพูดถึงสีสันนะที่ไม่ซีเรียสเรื่องเก็บงานนะฮะเอาไปเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่เข้านานะฮะคันนี้ผมบอกเลยเลยว่าสุดยอดนะครับได้โฟร์วินนะอ่ะเดี๋ยวผมรายงานให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้ฮะสภาพเป็นไงบ้างครับอ่าถ้าพูดถึงสีสันนะครับผมบอกเลยว่ารถจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะอ่ะ ตาไฟไม่มีแตกนะครับอ่ากระจังหน้าถือว่าสแตนเลสถือว่าโอเคนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ล้างนะอ่าตาไฟก็จะมีหมองๆนิดนึงนะฮะรถเพิ่งได้มาฮะยังไม่ได้เก็บงานฮะผมเอามาขายแบบนี้เลยขายตามสภาพเลยอ่า คัดทรงคัดซีฮะโอเคนะฮะคัดทรงคัดซีสวยนะครับอ่าตัวเลขชัดเจนนะฮะไม่มีผุนะฮะเห็นไหมครับอ่ะ ก้มดูคัสซีหน่อยก้มก้มดูคัสซีหน่อยเร็วเร็วมือกล้องข้างล่างใต้ล่างใต้ล่างใต้ล่างเลยอ่ะเห็นไหม เออส่องไปเลยนั่นน่ะอ่านั่นแหละอ่ะฮะ นี่เห็นไหมฮะสังเกตตรงนี้นี่นี่ส่องด้วยเห็นตัว L ไหมนี่ตรงมือผมเห็นเห็นไหมครับตัว L ฮะรถมันได้เดิมตัวนี้นะฮะ อ่ะพอมาดูนี่ต่อครับมาดูนี่หน่อย ยางครับยางก็ถือว่าโอเคยังพอใช้ได้ฮะแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยางอยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปแต่งหล่อๆนะฮะสไตล์โฟร์วินผมบอกเลยว่าคันนี้สุดยอดคันนี้เจ๋งมากนะฮะเห็นไหมครับ ถ้าพวกสีสันนะฮะนี่บันไดข้างยังโอเคฮะถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ นี่สีสันตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ สีสันจะมีซีดนิดหนึ่งนะฮะจะมีด่างๆนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าพูดถึงถ้าถ้าเกิดว่าสไตล์พ่อค้าผมบอกเลยว่ารถคันนี้ตีอาบไปเลย ตีอาบทำสีใหม่หมดทั้งคันเลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสนะฮะผมบอกเลยว่า เอาไปใช้งานได้เลยนะนี่สีมันจะด่างตรงนี้ฮะนี่ คือมันจะได้ความเดิมอยู่นะ ก้มก้มดูตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ ยางอะไรอยู่ครบนะฮะคัสซีถือยังสวยนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ อ่าโอเคครับ นี่เดี๋ยวพามาดูข้างหลังต่อเลยฮะนี่ ข้างหลังตรงนี้นะฮะจะมีริ้วรอยนิดนึงนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะแต่พวกไฟอะไรก็สตาร์ไฟข้างหลังนะไฟไม่มีแตกนะไม่มีราวนะเห็นไหมครับ นี่ชนหลังยังถือว่ายังสมบูรณ์นะยังถือโอเคนะ นี่คันนี้ได้เดิมครับคันนี้เดิมได้เดิมนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อ่ะ มาดูนี่นะครับนี่ดูข้างหลังนี้นะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูก่อนนะอ่ะเห็นไหมได้เดิมนะน็อตไม่มีขยับเลยนะ มาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับ นี่ น็อตไม่มีขยับนะครับเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ดู นี่ ไม่มีผุนะครับนี่คือรถแบบรถแบบเอามาจากชาวบ้านเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ยังมีขี้ดินอยู่เลยนะฮะ นี่มาดูนี่ต่อเลย อ่ะมาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับมาดูฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ก็จะมีรอยสักนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับจะมีรอยนิดหนึ่งนะฮะ นี่ มีรอยตัวนี้หนึ่งนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะสีก็จะร่อนๆนิดหนึ่งนะฮะนี่คือสภาพแบบ เนี่ยแต่มันได้ความเดิมนะนี่คือจะเป็นรอยแบบว่าสดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เครื่อง สามพัน ฮะ อี เอฟ ไอ ตัวนี้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนนี่เห็นไหมครับ นี่ดูข้างในก่อนครับ อ่าข้างในก็คือเห็นไหมครับข้างในคอนโซลหน้าก็ถือยังโอเคนะฮะคันที่ผมเอาไปใช้งานอยู่เนี่ย อ่ามีกระดาษอยู่นะฮะนี่ คอนโซลหน้าถือยังโอเคฮะนี่คือรอยธรรมชาติของเอ่อรถเดิมๆของเจ้าของเขาใช้อยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่เกียร์โฟร์วีนะฮะเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาใช้เอ่อรถลุยเขาครับขึ้นเขาลงเหนือลงใต้ฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ นี่เพิ่งได้มาหายากด้วยครับนี่มาดูความเดิมก่อนนี่ นี่มาดูความเดิมของเขากันนะฮะนี่นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะเห็นไหมครับ นี่อาร์ตอยู่ครบนะฮะไม่มีชนไม่มีนะเห็นไหมครับ นี่อาร์ตเอิร์ธอยู่ครบนะครับ นี่ ถ้าไม่มั่นใจดึงดูเลยครับ อืมนี่เห็นไหมครับครบเลยฮะอาร์ตอยู่ครบเดิมๆเลยนะครับ ถามว่าผมเคยซื้อรถพลาดไหมมีนะครับบางทีก็แบบว่าดึงดูทางบนใช่ไหม ไอ้ช่วงนี้เราไม่ได้ดึงดูนะบางทีก็พลาดกันนะฮะ ซื้อรถง่ายครับซื้อรถง่ายนะครับนี่ ดูประตูฝั่งนี้กันครับประตูฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะเห็นไหมเนี่ย มันถือว่าไม่แข็งเกินไปฮะไม่นิ่มเกินไปนะเห็นไหมครับนี่ได้ได้ความเดิมนะแต่สังเกตตรงน็อตนะฮะ นี่มาสังเกตตรงน็อตเนี่ย น็อตแก้มไม่มีขยับนะเห็นไหมครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมยังยังได้ความเดิมอยู่นะฮะมาทางนี้ต่อเลยมาทางนี้ต่อเลยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูฮะว่ารถคันนี้เดิมไหมนะฮะ นี่กระโปรงเดิมๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง นี่ อ่ะมาดูห้องเครื่องก่อนครับมาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับเรื่องราคานะครับเดี๋ยวผมบอกท้ายๆคลิปนะฮะเดี๋ยววันนี้รีวิวให้ความชัดเจนก่อนนะครับอ่ะมาดูนี่ก่อนครับ นี่เห็นไหมครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าสดมากเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับนี่น็อตไม่มีขยับนะ นี่ไล่ไล่มาแก้ม แก้มนี่ฮะเห็นไหมครับซุ้มดูซุ้มก่อน ซุ้มเนี่ยคือเดิมเลยนะฮะนี่สติ๊กเกอร์มอกเพจเผิดนี่ยังอยู่ครบถ้าไม่มีแกะนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับไล่ดูมาเลยฮะนี่ นี่น็อตไม่มีขยับนะฮะคือน็อตไม่มีขยับหมายความว่าคือรถไม่เคยแกะมานะครับไม่เคยถอดมาไม่เคยชนมานะครับถ้าเกิดรถชนมาเนี่ยฮะ ยังไงก็เขาก็ต้องถอดออกเพื่อจะเก็บสีนะฮะดูตัวนี้ก่อนนี่แล้วดูคานมาครับดูคานฮะคานสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะคานเนี่ยเนี่ยได้คานเดิมนะคานเดิมของวีโก้เอ่อคานเดิมของไทเกอร์นะครับตัวเลขจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นวีโก้ตัวเลขจะอยู่ตรงกลางนะแล้วก็จะมี แอล อาร์ นะครับอยู่ข้างๆนะฮะสองข้างเลยครับแต่ไทเกอร์จะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ มาดูฝั่งนี้ก่อนมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่สังเกตดูนะฮะน็อตไม่มีขยับนะแล้วฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า R เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่จะมีว่า R คำว่า R นะฮะเห็นไหมครับคือถ้าเกิดว่ารถโดนมาเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าเกิดเก็บสีมายังไงก็ต้องแบบทำใหม่ใช่ปะนะนึกออกปะคือยังไงก็ต้องทำใหม่นะฮะนี่ดูซุ้มก่อนครับซุ้มฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับซุ้มฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเหมือนกันนะนะฮะเห็นไหมครับตรงนี้จะมีรอยสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ตรงนี้จะมีรอยนิดหนึ่งแต่ว่าแต่ว่ามันได้ความเดิมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันรอยอะไรนะฮะนี่นี่นี่ คือค้าเก่าน่าจะถอดน็อตออกนะฮะเนี่ย คือฝั่งนี้มันจะมีน็อตใช่ไหมนี่เห็นไหมครับ เหมือนน็อตมันมันหายไปแล้วมันจะมีรูนะครับเห็นไหมครับนี่แต่ว่าแก้มนะครับแก้มได้เดิมนะแก้มได้เดิมนะเห็นไหมครับ แล้วเนี่ย น็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับนี่ถ้ารถโดนมาถ้าถ้ามีปัญหารถโดนมายังไงก็ต้องขยับนะฮะเห็นไหมครับนี่น็อตไม่มีขยับนะนี่ตัวเลขก็ยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับดูสภาพห้องเครื่องก่อนครับสภาพห้องเครื่องถือว่ายังแห้งๆอยู่นะครับถ้าเกิดว่าในสายตาที่ผมมองนะฮะนะฮะนี่ โอเคมาดูฝั่งนี้ต่อเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อนสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวผมก็จะลองวันนี้นะฮะผมจะลองให้ทุกคนได้ชมนะฮะว่ารถคันนี้ช่วงล่างดีไหมนะครับขับดีไหมแล้วที่สำคัญนะผมไปลอง โฟร์วินให้ทุกคนได้ชมด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวหยิบกุญแจนิดหนึ่ง ลืมอะไรป่ะลืมลืมดูประตูฝั่งนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเอ่อ สตาร์ทให้ทุกคนนะฮะฟังเสียงเครื่องก่อนนะฮะแล้วผมจะเอ่อพาทุกคนไปลองขับนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ผมว่าถือว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าพูดถึงใครที่หากำลังหารถรุ่นนี้ฮะราคาเบาๆฮะแสนกว่าบาทนะฮะโฟร์วินตัวนี้นะฮะ อ่าถือว่าโอเคนะครับเข้าสวนเข้าไร่เข้านาฮะนี่ อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ ไอไม่มีขึ้นนะฮะ รถบางคันนะไอขึ้นฮะรถใหม่ๆบางทีบางคันก็ไอขึ้นนะแต่ว่าคันนี้ฮะไอไม่ขึ้นฮะน้ำมันไม่พุ่งนะ น้ำมันไม่มีพุ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่ เสียงเครื่องก็ถือว่ายังนิ่งๆอยู่ฮะสายพานก็ถือว่าไม่มีดังนะฮะสายพานถือว่าโอเคฮะพัดลมนะฮะพัดลมหม้อน้ำทำงานปกตินะฮะทุกคนครับ อ่ะโอเคทุกคนครับ เดี๋ยวพาทุกคนนะไปลองสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปลองขับนิดหนึ่งนะฮะ นี่ ลืมบอกเลยบ้าลืมบอกภาษีนะฮะภาษีนะฮะภาษีหกสิบหกนะฮะ ภาษีอยู่ที่ยี่สิบสามกุมภาหกสิบหกฮะทุกคนครับมานี่เลยมา มาฝั่งนี้เลยฮะมาดูฝั่งนี้ก่อน ลืมนะฮะลืมดูให้ดูฝั่งนี้นะฮะ รถไปเดิมไม่เดิมอยู่ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับนี่ ผมให้ดึงดูเลยฮะคันนี้ผมตรวจสอบมาแล้วครับก่อนที่จะซื้อมานะครับตรวจสอบมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ได้เดิมนะแล้วตรงนี้ฮะสังเกตไหมเห็นไหม น็อตไม่มีขยับนะทุกคนฮะน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ อ่า แต่บางทีไปซื้อรถจากเจ้าเจ้าของบ้านก็ไม่กล้าดึงขนาดนี้นะแต่สำหรับรถผมนะดึงได้นะ อ่ะดูข้างหลังก่อน ข้างหลังรถคันนี้เคยติดติดเครื่องเสียงมานะเห็นไหมครับเคยติดเครื่องเสียงมานะแต่ว่า เอ่อเบาะถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะฮะอ่าภายในถือว่าโอเคเพดานดูเพดานก่อนเมื่อกี้ลืมดูเพดาน เพดานถือว่ายังโอเคนะไม่น่าเกลียดนะครับลืมลืมบอกอะไรป่ะ ลืมบอกไมค์นะฮะ อ่ะ มาดูไมค์คันนี้ก่อนครับ ไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ถามว่าไมค์แท้นะคือได้มาแบบนี้เลยครับได้มาแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวจะพาทุกคนฮะไปลองขับนิดหนึ่งนะฮะดูช่วงล่างหน่อยป่ะ เดี๋ยวผมจะเช็ค rack พวงมาลัยให้นะฮะว่า rack พวงมาลัยมีดังไหมครับอ่าช่วงล่างฮะเบื้องต้นเลยนะฮะเบื้องต้นถ้าเกิดว่าซื้อรถยนต์มือสองครับเบื้องต้นเลยนี่ฮะหมุนดูพวงมาลัยฮะถ้าเกิดว่ามีดังอ่ะแสดงว่า rack พวงมาลัยฮะหรือว่าลูกปุงลูกปืนนะอาจจะมีแตกนะฮะเขาเรียกว่า rack พวงมาลัยนะครับคือสามอ่าคือสามารถเช็คได้เบื้องต้นฮะนี่ถือว่าโอเคนะ ถือว่าไม่มีดังนะฮะ ระบบแอร์คันนี้นะฮะระบบแอร์คันนี้ถือว่าเย็นนะฮะเห็นไหมครับเย็นนะฮะมือกล้องชอบมากนะครับ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกรีวิวข้างนอกก็ร้อนนะครับนี่เห็นไหมฮะเย็นนะฮะเครื่องเสียงดังนะนะครับ นี่แต่ว่าผมไม่ได้เอาซีดีมานะครับเครื่องเสียงดังนะครับอ่ะโอเคไป เดี๋ยวไปลองดูช่วงล่างสักนิดนะฮะก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมนะครับเวลาขับรถฮะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะทุกคนครับ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับ นี่ไม่ได้รีวิวไปหลายวันครับเพราะว่าผมไปที่ไปเยี่ยมแม่นะครับไปเยี่ยมแม่ต่างจังหวัดมานะครับ อ่านี่นะครับนี่คือเกียร์โฟนะครับเห็นไหมครับทุกคนครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปลองเกียร์โฟด้วยว่ารถคันนี้ใช้ได้ไหมฮะเพราะว่ามีหลายๆคนฮะที่เอ่อโทรมาหาโฟวินนะฮะ อยากให้ลองคันนี้ ให้ชมหน่อยนะครับฮะการใส่เกียร์นะถือว่าโอเคนะฮะถ้าพูดถ้าพูดถึงนะฮะถ้าเกิดว่าเกียร์มีปัญหามันจะมันจะดีดออกนะฮะทุกคนครับนี่แต่ว่าตัวนี้ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองนิดหนึ่งนะครับ ระบบไฟเลี้ยวนะฮะระบบไฟเลี้ยวใช้ได้ปกตินะฮะทุกคนครับ นี่ เห็นไหมครับ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะปกติเลย ปั๊มน้ำอ่าใช้ได้นะครับถือว่าทำงานได้ปกตินะฮะทุกคนครับ รถคันนี้จริงๆแล้วนะฮะเขาใช้งานปกตินะ นี่อัตราเร่งของเขาถือว่าโอเคนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ช่วงล่างโอเคเลยนะช่วงล่างดีมากนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ย โคตรคุ้มเลยคันนี้นะฮะราคาแสนกว่าบาทครับ บอกราคาก่อนไหม อ่าเดี๋ยวบางคนก็บอกโอ้ยบอกราคาเถอะ ดูนานแล้วนะอย่าเพิ่งรำคาญนะเพราะว่าอะไรครับ ผมรีวิวรถนะฮะผมอยากให้ทุกคนดูฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณน่ะดูรถดูรีวิวอะฮะอย่างน้อยมันมันได้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็มาดูตัวจริงอีกทีนะฮะว่ารถโอเคไหมสภาพโอเคไหมมาลองขับก่อนฮะถูกใจไม่ถูกใจค่อยว่ากันครับนะ เพราะว่ารีวิวอยากให้ดูครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ดูรีวิวฮะมันก็จะไม่รู้ว่ารถสภาพไหนบ้างครับแต่ว่าถ้าพูดถึงคันนี้แล้วโอเคนะคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่ครั้งที่แล้วผมผมขายอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสภาพนี้เลยนะครับอ่าสภาพนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะฮะ นี่ เนี่ยอัตราเร่งถือว่าแบบสุดๆนะฮะโอเคเลยแหละนะครับนี่ ขับดีครับขับดีฮะช่วงล่างถือว่าแข็งแน่นดีนะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่เกียร์ถือว่าโอเคนะเห็นไหมครับ อ่าใช้งานปกติเลยนะครับอัตราเร่งก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่ อ่าระบบเบรกนะฮะระบบเบรกถือว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองโฟวินก่อนนะฮะ นี่โอเคครับ ขับดีเลยเนี่ยคันนี้นะฮะ มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะหายากนะทุกคนครับเพราะว่ารถคันนี้นะฮะรถรุ่นนี้เนี่ย มันคืออาจจะปีเก่าหน่อยนะครับปีลึกหน่อยแต่ว่ามันได้ประโยชน์คือ โฟวินเนี่ยฮะคือที่ซื้อมาที่ผมซื้อมานะคือผมไปเอาประโยชน์ของเขาเลยมันเป็นโฟวินนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาขึ้นไปตรงนี้เลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพวกเหมือนดินนะดินพวกอะไรเงี้ยฮะลองลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ไปนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมลองโฟวินกันนะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนนะครับดันโฟ โฟวินเนี่ยผมพูดถึงปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ขับนะ ขึ้นไหม อ่ะเห็นไหมครับคือเนี่ยเห็นไฟไหมมาดูไฟใกล้ๆเนี่ย คือโฟวินขึ้นแล้วนะเห็นไหมครับเห็นไหม คือไฟโฟวินขึ้นแล้วนะเห็นไหมเขียวๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าขับเครื่องสี่ล้อเนี่ยขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยคือไฟมันจะขึ้นเขียวนะครับ คือโฟวินเนี่ยใช้งานได้ปกตินะฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับไปนะฮะ มันหนักๆนะ เดี๋ยวพาไปลองตรงนี้พาไปลองตรงนี้เห็นเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ยเนื้อครับตอนนี้คือผมลองโฟวินอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เนี่ยนะฮะตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ สุดยอดเวลาขึ้นโฟวินอ่ะสุดยอดเลย ขออีกรอบหนึ่งครับขอขออีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย โอ้โห โอ้โห นี่เลยฮะ นี่ลองให้ดูเลยครับ นี่ เมื่อกี้ชนตรงนี้ใช่ป่ะ โอเคคน โอ้ สุดยอด โอเคครับผมทุกคนครับ นี่ ถือว่าผ่านฮะเมื่อกี้ก็ ลองโฟวินถือใช้ได้ใช้งานได้ปกติฮะเมื่อกี้ก็ผมก็ชนตรงนี้นิดนึงนะครับ อ๋อ อันนี้รอยเดิมเขานะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวผมไปล้างให้ <laughs> ก็ถือว่าโอเคฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้นะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับนี่สภาพนี้แล้วครับ ระบบเครื่องถือว่าโอเคสมบูรณ์ฮะระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะฮะ โฟวินใช้ได้ฮะใช้งานได้ฮะแต่เรื่องพวกสีสันนะฮะผมบอกเลยว่าอาจจะไม่สวยนิดหนึ่งแต่ว่ามันได้รถเดิมนะ นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้นะฮะมาดูรถที่พัทยาได้ครับจะจอดอยู่ที่พัทยาฮะซื้อมาขายไปฮะ ชุดโอนฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์ฮะอย่าลืมกดแชร์ฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ